มาดูเกี่ยวกับเรื่องกรณีที่โรคระบาดโควิดจำเป็นต้องขายตึกของสำนักงานสำนักงานใหญ่ของตัวเองนะฮะและถ้าหากว่าขายได้แล้วแล้วก็จะเป็นตึกที่มีราคาแพงมากที่สุดในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ฮือฮาทีเดียวนะครับบริษัทเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ระดับโลกแล้วก็มีชื่อเสียงมานมนานอย่างมากๆเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Dentsu ท่านผู้ชมรู้จัก Dentsu อยู่ใช่ไหมฮะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลิตหนังนะครับโฆษณาต่างๆให้กับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกค้าของชาวญี่ปุ่นนะค่ายรถยนต์สารพัดสารเพมีชื่อว่า Dentsu เนี่ยก็มีสาขากระจายอยู่ทั่วโลกประเทศไทยก็มี Dentsu อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับแต่ว่า Dentsu เนี่ยได้ตัดสินใจนะครับที่จะบอกว่าเขามีสำนักงานอยู่ที่กรุงโตเกียวซึ่งเป็นตึกสูงถึงสี่สิบแปดชั้นแล้วก็มีรายงานเข้ามาด้วยครับว่าผู้บริหารของ Dentsu นั้นกำลังตัดสินใจที่จะขายตึกสำนักงานใหญ่แห่งนี้ซึ่งตั้งราคากันเอาไว้ประมาณ สามแสน ล้านเยน โอ้สามแสนล้านเยนนี่นะครับก็ถ้าเปลี่ยนมาเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยทั้งตึกเนี่ยนะฮะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทตีซะว่ากลมๆก็ เก้าหมื่น ล้านนะครับตึกนี้แล้วมันตึกที่สวยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คในย่านตรงนั้นด้วยที่เวลาใครไปแล้วเห็นบอกว่านี่ตึก Dentsu โอ้โหก็จะถ่ายรูปกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตึกนี้เองนะครับถ้าสมมุติว่าขายได้ที่ สามแสน ล้านเยนมันจะกลายเป็นตึกที่มีราคาแพงที่สุดในกรุงโตเกียวทันทีที่ขายได้นะครับทีนี้ถามว่าทำไมเนี่ยโอ้โหบริษัทเอเจนซี่ชั้นนำใหญ่โตลูกค้าก็เยอะแยะทำกิจการมาก็มานมนานมากๆถึงขั้นจะต้องขายตึกสำนักงานใหญ่กันในปีนี้เลยเหรอนะฮะเหตุผลเนี่ย Dentsu มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของการปรับรูปแบบธุรกิจของตัวเองเนี่ยประมาณปีสองปีให้หลังแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าการมาถึงเทคโนโลยีของดิจิทัล ที่เรียกว่า digital disruption ซึ่งมันทำให้แม้แต่ธุรกิจเนื้องานของเอเจนซี่ถ้ายังไปในรูปแบบเดิมก็จะไปไม่รอดนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ ทุกคนมุ่งสู่โซเชียลมีเดียการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองในการทำผลิตสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อใช้กับองค์กรของตัวเองก็เกิดขึ้นมากมายไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุ่มบริษัทเอเจนซี่จ้าง เอ อี ทำ storyboard แล้วก็ไปว่าจ้างทำหนังต้องไปเช่าโรงถ่ายหนังต้องไปเช่าดาราพรีเซนเตอร์เพราะคนที่สามารถสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาด้วยตัวเองตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราหรือนักแสดงต่อไปเป็นใครก็ได้ครับที่มีเสน่ห์และคนติดตามเยอะนะฮะดังนั้นธุรกิจเอเจนซี่เองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของ Digital Disruption ในช่วงกว่าสองปีที่ผ่านมา ปัจจัยตัวที่สองก็คือว่าเจอโควิด สิบเก้า นี่แหละครับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจะปรับตัวมันจะถูกปิดเกมเร็วขึ้นโดยโรคระบาดโควิด สิบเก้า เพราะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นล่มสลายทำให้ธุรกิจนั้นเกิดการสะดุดหยุดลงทำให้มีมาตรการรักษาระยะห่างทำให้ต้องมีการปิดประเทศเปลี่ยนปิดเดี๋ยวเปิดต่างๆเกิดขึ้นดังนั้นแล้วต้นทุนที่มีการปรับเปลี่ยนผันผวนเร็วมากๆในช่วงหนึ่งปีไม่ว่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายจากการเอาคนออกแล้วแล้วอยู่ดีๆก็ต้องกลับมาเรียกคืนใหม่เนี่ยมันกลายเป็นการบริหารจัดการที่ยากลำบากมากๆในยุคสมัยนี้ เพราะฉะนั้น Dentsu เคยบอกครับว่าจะทบทวนโมเดลทางธุรกิจของตัวเอง จนถึงขั้นจะมีการยุบรวมสายงานทาง Business Unit ของบริษัท Dentsu ให้เหลือจำนวนน้อยที่สุด โดยเฉพาะกับแบรนด์ที่ทำให้กับลูกค้าด้วยนะครับผลกระทบดังกล่าวนี่นะครับยังส่งมาถึงเกี่ยวกับเรื่องฮะเมื่อรายได้ของธุรกิจไม่เข้า บริษัทตัดลดค่าใช้จ่ายในการสร้างหนังโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ตัดลดงานทางด้านของวิจัยสนับสนุนให้ทำทางด้านวิจัยทางการตลาดให้กับแบรนด์นะฮะก็เลยทำให้เป็นไงฮะรายได้หายแต่ค่าเช่ายังมีอยู่ และค่าใช้จ่ายก็สูงไปด้วย รายงานที่มาล่าสุดเนี่ยนะครับนะฮะพนักงานของบริษัทเดนสุที่สำนักงานใหญ่เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า เก้าพัน คนนะครับ จากมาตรการตรงนี้และยิ่งเป็นมาตรการที่ต้อง work from home ควบคู่ไปกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่อยู่ในกรุงโตเกียวด้วยนี่นะครับก็เลยทำให้ เก้าพัน คนเนี่ยถูกสั่งให้ทำงานจากที่บ้านหรือว่า work from home ซึ่งปรากฏว่าเอาเข้าจริงก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน เก้าพัน คนก็คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนเนี่ยนะครับที่จะต้องสลับการทำงานมาที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ท่านผู้ชมคิดดูครับว่าทั้งตึกมี เก้าพัน มันเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ที่ก็มาทำงานที่ออฟฟิศแล้วไม่ได้ทำทุกวันก็ต้องสลับการทำงานวันเว้นวันหรืออาจจะสองวันเว้นสองวัน เพราะฉะนั้นตึกแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยจากเดิมที่เคยมีคน เก้าพัน คนเต็มทุกชั้นไปหมดนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เดนสุเองก็ต้องจำใจที่ต้องมีการตัดลดค่าใช้จ่ายเหมือนกันและเรื่องที่มันแปลกไปกว่านั้นก็คือว่าสมมุติถ้ามีใครมาซื้อตึกนี้ไปนี่นะครับด้วยราคา เก้าหมื่น ล้านบาทหรือ สามแสน ล้านเยนซึ่งกลายเป็นราคาที่แพงที่สุดในกรุงโตเกียวแล้วแล้วก็ เดนสุจะไปอยู่ที่ไหนเพราะหมายความว่าเจ้าของต้องเป็นคนใหม่ กลายเป็นว่าผู้บริหารเดนสุบอกว่าไม่เป็นไรครับเมื่อเป็นเจ้าของใหม่ซื้อไปเดนสุก็จะขอไปเช่าพื้นที่อยู่ในตึกนี้จากผู้เช่าจากจากเจ้าของรายใหม่ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่งงๆเหมือนกันนะฮะเดนสึเนี่ยใช้ตึกนี้มานานถึง สิบเก้า ปีแล้วนะครับและเมื่อถึงขณะนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ เดี๋ยวนี้ หลายๆบริษัทชั้นนำที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นต่างตัดสินใจที่ขายสำนักงานหรือว่าเลิกเช่าสำนักงานที่ตัวเองเคยเช่ามาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม หรือ สี่ ทศวรรษนะยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้มีค่ายของโทรโทษนะฮะเครื่องคอมพิวเตอร์รายหนึ่งนั่นก็เหมือนกันครับบอกว่าไม่เอาแล้วให้พนักงาน work from home และก็ลดพื้นที่ space ในการเช่าสำนักงานของตัวเองซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ชื่อดังของญี่ปุ่นเนี่ยออกไปหมดเลยเพราะว่ามันมันได้ไม่คุ้มเสียจริงครับตลาดทั่วโลกเองก็ย่ำแย่ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกลับมาขายตรงนี้ได้อีกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่วันนี้ฝากท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ